พระอาทิตย์ ตกดินสวยๆอ่ะดูอีกสักหน่อยก่อน งามขนาดเลยพี่น้อง สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะ มี งานพิเศษเล็กน้อยนะผม จะเตรียมสถานที่นะฮะ ที่นัดกับน้องรถไถไว้นู่นนะ นัดกันเมื่อวาน ว่าเขาเลิกงานแล้วให้แวะมาไถให้ผมสักหน่อยก็จะ ผมจะไถเป็นทางเดินแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่แถวนี้นะครับ ให้เป็นลานกิจกรรมปาร์ตี้ปีใหม่เนาะ <laughs> เพราะว่านี่มันขรุขระนะครับนี่มันขรุขระแล้วก็มัน เดี๋ยวเดินสะดุดกันนะเดี๋ยวเด็กอ่าเนี่ยผมให้เขาแค่ทำเกียร์ ทำเป็นทางเฉยๆนะครับแล้วก็เกียร์ให้เรียบเวลาเดี๋ยวผมจะมาจัด ก็รอบกองไฟเขาดาวกันตรงนี้แหละเด็กๆจะมาอยู่บ้านผมทุกปีนะเพื่อนๆลูกสาว เด็กๆนะเขาก็จะชอบมาตรงนี้เขานัดจัดแจงกัน ก็เลยเอาทำให้เขาได้สะดวกสบายหน่อยแต่เขาจะได้ขับรถเข้ามาจอดกันแถวนี้เลย เออ สวย นี่ฮะ ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี นี่ โอ้ยคันใหญ่ดีไว้รถคันนี้ จัดหนักจัดเต็ม เอาแม่ ไอ้แม่ เอ้ยสวย เอ้ยเด็ด โอ้จำเลย เรียบเนียนเลยบ่านี่แม่เอาลองดูแม่ โน่น อือหือ คักแท้ปีนี้ <laughs> ปีที่แล้วเด็กๆสะดุดล้มกันหัวทิ่มเนาะ ปีนี้ต้องจัดให้มันแบบดีๆหน่อย เอ้ยสวยละ สถานที่จัดกิจกรรมปาร์ตี้ปีใหม่ อุ้ยเตรียมงานได้อย่างดีนะพี่น้อง เออ เอ้าขาด โอ้ตั้งแต่ตอนตั้งแคมป์ อืม อืมเจอคาดแล้ว น่าจะนี่แล้วแหละ โอเคแล้วแหละนะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันมากหรอก เพียงแค่ว่าอ่าให้มันเรียบกว่าเก่านะ ดีกว่าเก่าสักหน่อยนึง ระว่างนะจะตัด หญ้าตรงคันนานี่ โอ้ย เอาแม่ ไปพอแล้ว นี่ฮะ ดูอัปเดตคือ ไม่ให้เป็นเป็นรอยนะครับตอนแต่ก่อนมันเป็นรอยรถเกี่ยว ช่วงเกี่ยวข้าวมันก็จะเป็นเป็นเนินเป็นร่อง เดินสะดุดกันนะครับ ทีนี้ก็ให้เรียบๆหน่อยหนึ่งมันจะได้แบบว่าไม่ต้อง อ่า เดินเข้าห้องน้ำเนี่ย มันจะไม่ได้สะดุดนะ อ่า อู้จะหนักจะเต็ม อันนี้ก็จะมาด้วยนะเนี่ยคนไทยเนี่ย <laughs> คนไทยนี่ก็จะมาด้วยนะครับปีใหม่ นะเห็นเขาบอกว่าจะทำมันก็จะมาด้วยก็เป็นรุ่นรุ่นเพื่อนลูกสาวผมนี่ นะครับเขาก็เรียนห้องเดียวกัน <laughs> สวยสวย สวยสวย เอาแล้ว ไอ้ย่า เดี๋ยวให้ค่าเสียหายน้องเขา โอ้ยังเอ้ยยังยังยัง ยังยัง โอ้เอา โอ้ย จัดหนักจัดเต็มขนาด <laughs> สวย โอ้ รถคันใหญ่นะรถฟอร์ดคันนี้นะ รถไถคันนี้คันใหญ่ใหญ่ เป็นรถแบบบุกเบิกดีกว่าบุกเบิกป่า ว้า สวยแล้ว
ว่าเยอะ
พอแล้วสำได้แหละ เออ โอเครู้เรื่อง บ้านชิ ฮะ เดี๋ยวรอ
ลุงเยี่ยม
บุญยาม
ลุงเยี่ยม
อ๋อเน่าเน่าเน่าเปิ้ลเรือเน่าเน่าใจอ่ะ
โอ้
หรือ อ๋อเน่าเนาะเน่าเว้ยอ่ะหรือไปจัก ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเต้นให้
เอาเอาเอาแขนโอเค เท่าไร จะเอาเท่าไร เอาตามใบ โอ้ห้าสิบหกสิบปันเป็นไปได้ยังไง
อืมบัดเจอกันลองเลยเนี่ย
อ่าที่ออกมาเล่นบ่อ่ะ เดี๋ยว
อะไรนัดเดินงี้เดี๋ยวจะไงหมอลำเนี่ย
<laughs> นัดแล้วเหรอเดี๋ยวให้สองร้อยค่าเสียเวลา
เป็นเยี่ยมเลย
อืมไป ใช้เงินกันนะ
อันคือเหาะ
เหาะนะบุญเหาะเยี่ยม ไก่น้อยเป็นไง
มะขามหวานฮะหวานตา
วันปีใหม่เข้าดาวนะครับจัดปาร์ตี้ เฮ้
เราอนุมัติเลยจีนะ
อ่ะ ค่าเสียเวลาเอาอันนี้ค่าค่าน้ำ
ยี่ อืมตอนจองตัวมัน
นี่ว่าอะไร เนื้อเตตัว
อยู่ในสิบบาท
สิบบาทเนาะโอเค สาม ปีใหม่เจอกันนะมาปาร์ตี้นะ โอเค อ่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเรียกใช้อีก อ่ะทุกท่านก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ตานไปดูที่ที่พ่อทำตรง จัดพื้นที่สำหรับปาร์ตี้ เรียบแล้วนะเธอ
ฮะ
เรียบแล้วนะ สวยแล้วนะจัดให้แล้วนะ
ใส่น้ำแข็งทำไมเนี่ย นี่เหรอ
ไม่รู้นู่นไปดูเลยเดี๋ยวค่อยว่างเดี๋ยวไปดูนู่น เขาบอกต้องทำให้เรียบเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวสะดุดเอง
อ่า
<laughs> จะมาเองสะดุดเอง
มาเอสดูเลย
เออแล้วนี่เธอทำอะไรนี่ เมนูกุ้ง
เมนูกุ้ง
อุ้ยอยากกินจุ้งอยากกินจุ้งโอ้ต้มจุ้งเหรอ
มันนึ่งไม่ทันละมืดแล้ว
อืม
ขอเป็นเมนูเร่งด่วนแล้วกัน
เอาต้มแล้วต้มน้ำเปล่าๆนี่เลยเหรอ
อ่ะ ให้ทำไงก็เดี๋ยวมันมีน้ำจิ้มอยู่แล้วน้ำจิ้มทำเสร็จแล้ว
น้ำจิ้มก็ใส่เกลือใส่อะไรสักหน่อยสิ
ใส่เกลือ
ให้มันนัวให้มันอะไรหน่อยสิเธอ
มันเค็มแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เหรอต้มเปล่าๆเลยเหรอสกงตะไคร้ไม่ให้ใส่มันหอมด้วยดิ ข่าตะไคร้อ่ะไม่ต้องใส่เยอะแค่ใส่นิดนึงให้มัน อืม ใส่ข่าตะไคร้พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ชูรสข่าตะไคร้ให้มันนัวๆสักหน่อยนึง
ข่าตะไคร้ไม่ได้เตรียมด้วย
ต้มก็ต้มซื่อๆอีหลีเนาะเจ้านี่ก็ได้นะ เออไปต้มน้ำตะข่าตะไคร้ร้อนๆแล้วค่อยเอาใส่ เอาใส่อะไรก็แล้วก็ว่ากันไป นี่พื้นที่เตรียมไว้แล้วสำหรับปาร์ตี้นะฮะ นี่พี่น้อง นู่น ปีใหม่เจอกันนะครับ ณสถานที่แห่งนี้ ปาร์ตี้เขาดาวสำหรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ อ่า
นี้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 
โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละ เป็นไง เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวไปทำเต็นท์กันตรงนู้น ทำไว้ล่วงหน้า
ทำไว้ตรงนี้
ทยอยทำ ทยอยทำไว้
อยากได้ซุ้มฟาง
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวว่า เออ เออ ใช่ สุมฟางเนาะ
อืม
ไว้นอนเนาะ เวลาแบบนอนแบบนอนเล่นเลยอะ แต่เวลากลางคืนตรงเนี้ยมันจะสวยนะ มันจะมืดแล้วมองไปมันจะสวยสวยเลยตรงนั้นอะ แจ่มเลย โอ้เยี่ยมมากเลย ประมาณนี้แหละคลิปนี้ <laughs> เตรียมพร้อมซะก่อนเลยตั้งแต่วันที่สามที่สี่เลย เตรียมพร้อมขนาดเลยสำหรับปีใหม่ พอดีเห็น ไอ้น้องเขาว่างเมื่อวานวันก่อนมากันเลยบอกว่าถ้าว่างแวะมาไถให้สักหน่อยนะ
ไม่เขาเออมีคิวว่างมีคิวว่าง
ขอคลิปไปเท่านี้นะนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>